ค่ะก็ขอสวัสดีพี่น้องทุกท่านนะคะที่ได้เข้ามาฟัง ในเช้าวันนี้นะคะขอบคุณพระเจ้าสำหรับพี่น้องทุกท่านนะคะที่ อาจจะเวลานี้อาจจะอยู่ในช่วงเดินทางนะคะก็ขอบคุณพระเจ้าที่เราเดินทางมาบางคนอาจจะถึงแล้วบางคนอยู่ในช่วงเดินทางนะคะก็ขอพระเจ้าที่ทรงปกป้องดูแลพี่น้องทุกๆท่านนะคะในเช้าวันนี้ข้าพเจ้าอยากจะนำพระวจนะคำของพระเจ้าอยู่ในพระธรรมบทเพลงคร่ำครวญนะคะบทที่3ข้อ22ถึง23นะคะบอกว่าความรักมั่นคงของพระเจ้าไม่เคยหยุดยั้งและพระเมตตาของพระเจ้าไม่มีสิ้นสุดเป็นของใหม่อยู่ทุกเวลาเช้าความเที่ยงตรงของพระองค์ใหญ่ยิ่งนัก พี่น้องทั้งหลายในเช้าวันนี้ เราขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับ ความรักของพระเจ้า พระวจนะของพระเจ้าในเช้าวันนี้เป็นสิ่งที่น่าชื่นใจสำหรับชีวิตของเราเพราะพระเจ้าได้ย้ำกับเราว่าความรักมั่นคงของพระองค์ไม่เคยหยุดยั้งนะคะและพระเมตตาของพระองค์ไม่มีสิ้นสุด เป็นของใหม่อยู่ทุกเวลาเช้า เป็นความเที่ยงตรงของพระองค์ที่ยิ่งใหญ่นะคะ ในเช้าวันนี้มีใครไหมที่เจอกับปัญหาเจอกับอุปสรรคปัญหาต่างๆมีใครบ้างไหมที่เจอกับความทุกข์ยากลำบาก มีใครบ้างไหมที่อยู่กับความเจ็บปวดหรือว่าความปวดร้าวในชีวิตนะคะ ในเช้าวันนี้ข้าพเจ้าได้ตั้งหัวข้อว่าไม่มีที่สิ้นสุด พี่น้องทั้งหลายเราจะมาเรียนรู้กับความรักของพระเจ้าว่าความรักของพระเจ้าเนี่ยไม่มีที่สิ้นสุดเป็นอย่างไรนะคะ ในประการที่หนึ่งก็คือความรักของพระเจ้าไม่มีที่สิ้นสุดรักของพระเจ้า ไม่เคยจางหายไป แม้บางครั้งเราจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมชีวิตของเราเป็นอย่างนี้อย่างนั้น ในเช้าวันนี้ขอให้เราที่จะมั่นใจว่ารักของพระเจ้านั้นอยู่กับเราและกอดเราไว้เสมอนะคะ แม้ว่าวันเวลาจะเปลี่ยนไปนะคะหรือว่าคนรอบข้างจะเปลี่ยนไป ถึงแม้ว่า ตัวของเราน่ะจะมีการเปลี่ยนแปลงในแต่ละวันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงทุกเวลานะคะแต่ว่าให้เราเชื่อมั่นว่ารักของพระเจ้าไม่เคยเปลี่ยนแปลง ไม่มีที่สิ้นสุดอย่างที่สอง พระเมตตาของพระเจ้าไม่สิ้นสุด พระเมตตาของพระเจ้ามีต่อชีวิตของเราในทุกๆวันทุกๆเช้านะคะ ความรักมั่นคงและก็ความเมตตาของพระเจ้ายิ่งใหญ่กว่าบาปใดๆนะคะเพราะฉะนั้นในเช้าวันนี้ ขอพระเจ้า ที่จะทรงอยู่กับเราเพราะว่าพระเจ้าได้ ย้ำเราได้หนุนใจเราทั้งหลายว่าพระเจ้าพร้อมที่จะให้กับเราได้เริ่มต้นใหม่กับพระเจ้าในทุกๆวันนะคะพี่น้องทั้งหลายในวันนี้เราอาจจะอ่อนแอ ให้เราได้เริ่มใหม่ เพราะพระเจ้าของเราเข้มแข็งนะคะ พระวจนะของ พระเจ้าบอกว่าพระเจ้าทรงดีต่อชีวิตของเรา พระเจ้าทรงอยู่กับเรา และทรงดีต่อคนที่แสวงหาพระองค์นะคะ ดินสอยังมียางลบ ปากกายังมีลิควิด คนที่ทำผิดก็ต้องมีพระเยซูนะคะพี่น้องทั้งหลายไม่มีที่สิ้นสุดอย่างที่สามก็คือ ความเที่ยงตรงของพระเจ้าไม่สิ้นสุดนะคะ ความเที่ยงตรงของพระเจ้าความสัตย์ซื่อของพระเจ้าไม่มีที่สิ้นสุด เพราะ จะอยู่กับเราตลอดเวลานะคะ ในเช้าวันนี้ข้าพเจ้าเชื่อว่า พี่น้องจะได้รับพระพรและจะได้รับการหนุนใจจากพระวจนะคำของพระเจ้าในเช้าวันนี้นะคะ ในเช้าวันนี้พระวจนะคำของพระเจ้าในบทเพลงคร่ำครวญที่ข้าพเจ้าอ่านไปเมื่อสักครู่นะคะ ได้หนุนใจเราว่า แม้เราจะผิดพลาดไปพระเจ้าก็จะสัตย์ซื่อต่อชีวิตของเรา และพระเจ้าจะทรงอยู่กับเราพระเมตตาของพระเจ้าจะอยู่กับเราตลอดเวลานะคะให้เราเชื่อมั่นและวางใจในพระเจ้าให้มากที่สุดนะคะพี่น้องทั้งหลายในเช้าวันนี้ขอพระเจ้าที่ทรงอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะทั้งในการดำเนินชีวิตการทำงานนะคะขอพระเจ้าที่ทรงอวยพรแล้วก็ขอพี่น้องทุกคนที่จะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะพระเจ้าอวยพรค่ะ